ทุกคนสวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูหนอนที่อยู่ในโพรงเนี่ยนะครับผมซึ่งเจ้าแมลงหมาล่าตัวเนี้ยมันคาบมาไว้นะครับ อันนี้ต่างจากที่ผมเคยทำคลิปลงไปเมื่อก่อนนะครับ อันนั้นจะทำอยู่ข้างนอก ซึ่งจะปั้นเป็นโพรงนะครับผมส่วนเจ้าตัวเนี้ยจะอาศัยรูน็อตโพรงน็อตตามตู้ลำโพงบ้านเราอะหรือว่าหลังทีวี อันนี้ทำอยู่กับเครื่องออกกำลังกายนะครับผมซึ่งมันมีรูน็อตเนี่ยลึกมาก คือมาทำเต็มเลยนะครับผมตอนคาบหนอนมาเนี่ยผมไม่เห็นนะ พอมาเดินผ่านมาวันเนี้ยก็เลยเอาโทรศัพท์มาถ่ายนะครับผมหนอนเนี่ยเต็มเลยนะครับข้างในตอนนี้ก็กำลังแบบ หาดินเหนียวเนี่ยมาปิดนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันไข่ไว้ก่อนหรือยังนะครับ แต่ไอ้ชุดก่อนที่แมลงหมาล่าที่ผมทำตั้งแต่โพรงแรกถึง 18 โพรงนะครับ อันนั้นอ่ะไข่ทุกโพรงเลยนะครับ ได้ถ่ายตอนที่มันวางไข่ด้วยนะท่านผู้ชม ก็จะเห็นไข่เป็นยาวๆลีๆนะผมออกสีเขียวๆอ่อนๆนะครับ ก็พฤติกรรมก็หาหนอนมาไว้ให้ลูกนะครับตัวนั้นนะครับ แล้วพอยัดหนอนเนี่ยขนาดนี้เลยนะนี่ก็ประมาณ 4-5 ตัวนะครับหนอน แต่ผมไม่รู้ว่ามีไข่แล้วข้างในหรือว่า ไข่ฝังตัวหนอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีหลายสายพันธุ์นะครับผมแต่ไอ้พันธุ์ที่ปั้นรังที่สวยอะ หมาล่าชนิดนั้นอะอันนั้นคือไข่ไว้ในโพรงก่อนนะครับ แล้วก็หาหนอนมายัดไว้ รอจนปากโพรงแห้งนะครับผมแล้วก็เอาหนอนเนี่ยมายัดไว้ประมาณ 4-5 ตัว แล้วก็ปิดปากโพรงนะครับ ส่วนชนิดนี้มันอีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมไม่เหมือนไอ้ที่ผมทำคลิปไปเมื่อก่อนนี้นะครับ การทำรังเนี่ยมันไม่ปานีตอันนี้นะครับ มันจะหาแต่รูน็อตนะครับผม หาโพรงแล้วก็ ปั้นดินทำความสะอาดแล้วก็เอาหนอนมาใส่แค่นี้แหละครับ แล้วก็ปิด แล้วก็ไข่ของเขาอะนะครับ ที่ผมมีท่านหนึ่งที่บอกว่า <laughs> เมื่อไหร่มันจะฟักนะครับ มันไปไหนแล้วครับผมอันนั้นนะครับ แต่ถามว่ามันใช้ระยะเวลาฟักเนี่ยต่างกันเนี่ยครับพอเวลาปิดแล้วจะแห้งอย่างเงี้ย ตรงนี้มีหลายโพรงมากและมีหลายตัวนะครับ แทบจะทุกรูน็อตเลยท่านผู้ชม เนี่ยคือใส่หนอนไปแล้วนะครับ บางที2ชั้นก็มี2ชั้นก็หมายความว่าประมาณเกือบ10ตัวนะครับหนอน แต่เขาได้ไข่ฝังหนอนหรือว่า ไข่ทิ้งไว้แล้วเหมือนตัวชุดก่อนที่ผมถ่ายนะครับ ประมาณนั้นแหละ ก็เลยเฝ้าถ่ายนะครับ จนมันปิดโพรงสนิทนะครับ โพรงนึงจะมีไข่อยู่ประมาณฟองนึงผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าที่ผมถ่าย หนอนของลูกของเขาเนี่ยนะครับ จะนอนอ้วนเลยกินหนอนทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็นอนฟักอยู่ก็ประมาณที่ผมเฝ้าสังเกตดูนี่ประมาณสักโอ้ยหลายเดือนนะครับผม3-4 เดือน 5 เดือนแล้วนะครับผมมันก็ยังนอนอยู่อย่างนั้น ไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ คือฟักแบบคล้ายๆกับพวกขวางเลยนะครับ ไอ้ชนิดนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชนิดตัวที่ ทำอยู่กับโต๊ะที่ผมออกคลิปไปเมื่อก่อนเนี่ย อันนั้นก็ ระยะเท่ากับผึ้งหลวง หรือว่ามี เกือบเดือนนะครับผมมันก็ฟักออกมาบินแล้วนะครับ แต่ไอชนิดโพรงเนี่ยอย่างนานนะครับผมการฟักตัวของเขา ก็กินหนอนทั้งหมดนั่นแหละนะครับผมจนนอนฟักโอ้หลายเดือนมาก แต่ก็ไม่รู้จะออกเมื่อไหร่ออกมาบินเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะครับ โพรงนั้นก็เลยก็หายไปเลยนะครับผมไม่ได้มาเฝ้าดูอีกเลยผมนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเฝ้าดูนะครับ ว่าพวกนี้จะออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ มันมีแมลงหลาย ๆ อย่างที่ทำรังที่บ้านเราอะนะครับ อย่างบ้านผมเนี่ย ทั้งหมดมีอยู่ 5 ชนิด ที่ผมถ่ายรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ชนิดที่ 4 หรือที่ 5 แล้วนะครับผมที่ผมเห็นนะครับ คือมันเยอะมากไอ้แมลงปั้นดินเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับผม